บันนี้เป็นวันที่19เดือนพันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่28ที่ข้าพเจ้านายขวัตชัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคาบูชาและอาจาริยบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยคืนบทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจากกาวาเวสุอัตตาการชันตุเทวตาสาธรรม,มังูุนิลาชันตุนันตุสักขาโมขาทางังสัเเกาเมีตรูเปคิลิศิขะลักจเตจันตาตีเควิมาเนทีเปลาเทจักามตาลุวนะันนา คาหะเนเคหะวาทุมหิเขเตหุมมาเทันตูเทวาชาลาทาวิสเมยาคาคันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนีวลังจาน,นางซาธวงศ์เนสุนันตูธรรมมาสมนาการโลอัยามพาธันตาธรรมมาสมนาการโลอัยามพาธันตาธรรมมาสมนาการโลอัยามพาทานาาาาพันตาบทที่สองบทสวด นามัสการพระพุทธเจ้านามูตะสะปะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามูตัสสะภะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามูตัสสะภะวะโตอะหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดใจสรณคมพุทธังสรณังคระชามีธรรมังสรณังคระชามีสังฆังสรณังคระชามีทุติยมปีพุทธังสรณังคระชามีทุติยมปีสังฆังสรณังคระชามี ทูติยามปีพุทธทางสลานางครช้ามีทูติยามปีทำมังสลานางพระช้ามีทูติยามปีสังข่างสลานางพระช้ามีตาติยามปีพุทธทางสลายนางพระช้ามีตาติยามปีทำมังสลานางครช้ามีตาติยามปีซังข่งสลายนังพรช้ามีบทที่สี่บทสวดสัตว์จากกิริยาคาถานาถิเมสลายนังอันยญญพุทโธเมสังนังวะลังเอเตนางซาเจวเชนโซมหอ้นตุสัพพทา นาถีเมสรนังอันยังทมโมเมสรนังว่าหลังเอเตนาสัจวาเชนะโสติมีโคนตุสัพพทานาถีเมสรนังอันยังสร้างโคเมสรนังว่าหลังเอเตนาสัจวาเชนาโสติมีโคนตุสัพพทาบทที่ห้ามหาสมึสูตรเอวันเมตุตังเอกังสมายังภาคาวาสากตสุวิหารตีกาปีลาวัตูสมิมะหาวเนมาห้าตาปีคูสร้างเชนะ สาทิงปัญจามาเตหีพิคูสาเตหีสาเพเฮวะอะระหเตหีทาสาหิจาโลกาธาตูหีเทวตาเยภุมเยนาสันนี้ปฏิปตาโอนตหภ้าควันตังทาศสนายาพีคูสั้งปาจารอาทาโคอาตุน,นังสุทาวาสากายิกานังเทวนังเอตา อาโหสะอายังโคภพรขวาสาเกสุวิหาราติกาปีลาวะทูสมิงมหาวณีมหาัตาพี่คุูสังฆนะสิทัยปัญจามาเตหีพี่คุูสังสเตหีสเพเฮวาลาหเตหีทาสาหีจาโลกาทาตูหีเทวตาเยภุมเยนาสันนิปติปตาโหตีภควันตังทันานสยญา ผีครูสร้างขาดายันนูนามายามปีเยนะภาวตาเตนูปรสร้างกามัยยามาอุปาสร้างกามิตาวาภาคาวาัโตสั้างเกปาเจกาขาวท่าพาเสยยามามาตีนาทาโคตาเทวาตาเสยาทาปีนามาพาลาวาปุริโซซัมมิสิตางวาพาห้างปาเสยเลยยาป้าซาลิตางวาพาห้างซัมมิเสยยาเกวามีมา สุทาวาเส้นสุเทเวสุอัตาลาหิตาภควโาโตาปุระโตปาตุลหาหังสุอาตาโคตาเทวตาภควาตานังอภีวาเทตวาเอกามันตังอาชาสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาโตสัตเกอีมังคาธาภาชีมาหาสัมโยปะวานามิงเทวกายาสามาคาตาอาคาตัมหาอีมังธรรมะสมยัง ภ้ากิตายวาอปาลาชิตาสังคันติอาทาโคอาปาลาเทวตาภวโตสันเกอิมังคธาอาาสีตาลาพิกวสัมมาทังสุจิตตังตโนอุชุกังมังาสุสาากีดาเนตานิคะเฮตวาอินทาลียานีลาคขันติปันตุตานิอาทาโคอาปาลาเทวตาภวโตสัตตเกอิมังคธาอาาสีเชตวาคีลังเชตวาปาลีขังอินทารีลัง โอหันจามาน,นิชาเตจารันติสุทาวิมาลาจากภูมาตาสุทันตาสุส้นาคติอันตโพอะปาลาเทวตาพระวาโตสันติเกอีมังคาทางอาฟาศีเยกีจีภุททังสุะนันคาตาเซนาเตข้ามิสันติอาปายาภูมิงมาฮายามานุสังเทหังเทวกายัง ปาลีปูเลสัน้นตีตีอานาโภพระขวารูติอามันเตสีเยภูมิเยนาพิฆาเวทัสสสุโลกาทัตุสุเทวตาสั้นนี้ปฏิปตาโหตีจารถากังทัศนายาพิภูมสร้างขจาเยปีเตพิฆาเวอทาเฮสุณตีจารธรรมานางังอะหะปโตกสัม,มาสัมพุทธาเทสมัมปีพระวารานังอิตตาปารามายวะเทวตาสั้นนี้ปฏิปตาอาเฮสุ เยียา,าปีไมหังเอตาลาหยติเติตเตพิคเวภวีสันติอนนาคาตามาทานังอรหัน,นตันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีภวตานังเอตาปาลามายวาเทวตาสัมมิปฏิป,ฏปตาภาวีสันติเยะยถธาปีไมหังเอตาลาหิอาจิคีสัมมิพิขเวเทวกายาังนามามิกิตายสัมมิพิขเว เทวากายานังนามามิเทศิสามิพิฆวเเทวากายานังนามามีตังสุนาธาสาทุกังมานาสิกาโลธาภาศิสามีติเอวันพันเตฮิคโคเตทีคูปะวะโตปาจ j a สุสุปะวะเอตาทาวจัสิโลกม,มานุกัาสสามียะทาภูมาตาสาสิตาเยสิตาคิลิคาพลังปะหิตาตาสมาหิตาปะ ปูทูสีหาวาลาลีนาโลมาหังซาพิพังมูโนโอโอทาตามนาซาสุธาวิปสัสสนามานาวิลาปิญโยปัญจาสัตเตยัตวาวานิกาปิลาวัทาเวตาโตอามันตีสาธาสาวะเกสรเนลเตเท,ทวกายาอภีกันตาเตวิชานาทาวิพีขาวเตจาอาตาปามาตารุสุตวาผูทะสาสาสานัง เตสามปัตุลาหูยานังอมามนุสสะนาทสานังอภเพกิสาตามัทคูสาหาสังอัตาสตาลิงสาตังเอเกิสหาหสานังอมามนุสสะนามัทคูอภเพกินันตามัทคูทิสาสภาภูภาอะหุนตัญจาสาพังอะพิญญายาวะวากิตวานาจะคูมาจโตอามันติยาสัทธสาวากิสลานีลาเกทวกา ยาอาภีกันตาเตวิชาณธาภิคะโวเยโวหันกิตายิสามิขิลาหีอนุภ ah ุคโซสาตาสาฮาซาวายาฆาภูมากาปิลาวัตวาอิทิมนโตชิติมนโตวันหน้าวันโตยะสสีนมโมท่ามามาอาภีกาโมทิภูนางสมิติวนางสาธสาหาซาเฮมะวตายาฆานานันตาวันหนีโนอิทิมนโตชิติมนโตวันหน้าวันโตยะสสีโนม โมทามามาอาภิกามงที <cost> ่กรูนางสมิติวนางซาตาคิลาติสาหาสายาฆานานันตาวันนีโนอีที่มันโตชิติมันโตวันหน้าวันโตยักษาสีโนโมทามามาอาภิกามูที่คูนางสมิติวนางอีเจเตโตซาสาสาหาสาญาฆานานันตาวันนีโนอีที่มันโตชิติมันโตวันหน้าวันโตยักษาสีโม โมท่ามามาอาภิกามุงพี่ครูนางสมีตีวนันนางเวสามิตาปัญจาสาตายาคนานานันตะวันนีโนอีที่มันโตชิดตีมันโตวันหน้าวันโตายะสาสีโนโมท่ามามาอาภิกามุงพี่ครูนางสมีตีวนันนางภูมิคิโลลาชาคาฮิโกเวปุลาสาังเวสานังพิโยนาสตาตาสหัสางยาคานังปายีเลลูกปาสติ ภูมิโลราชาคาหิโกโซโปาคาสมิติวนังปุริมันจะทีสร้างราชาท่าตาละโทปาสสาสติคันทักพ,พานังอธิปฏิมหาราชายาัสสาีโซ ปูตาปีตาสภาโวอินท่านามามาห้าพาลาอีที่มันโตชิติมันโตวันหน้าวันโตยัสสีโนมโมท่ามามาพิการมุงพี่คูนังสมิติวันนางท่ากี่นันจะาทีสร้างราชาวิลุนโ h ตัดปราสาสติภูมิพันธ์ทันทานังอาทิปติมาห้าราชายัสสีโสปูนตาปีตาสภาโวอินท่านามามาห้าพาลาอีที่มันโตชิตีมันโตวันหน้าวันโตยัสสีโนมโหท่ามามาภิการมุงพี่คูนาง สมิติวนังปาชีมันจาทีสร้างราชาวิลูปะโคปัสสตินาคานาังอาทิปฏิมหาราชายา,ศาสศิโสปูนตาปีสาสาพาหาโวหินท่านนมามามห้าปาลาอีที่มันโตชี้ติมันโตวันหนาวันโตสา,า,าสศิโนโมท่ามามาอาพีกาโมติภูนางสมิติวนังอุตาลันจาทีสร้างราชาเวโลตับสัสสตยญาคานาังอาทิปฏิมหาราชา ย่าสันสีโซปุนตาปิตาสาภาโวอินท่านามามาห้าภาลาอิที่มันโตชิติมันโตว,วันหน้าวันโตยาสาสีโนโมท่ามามาอาภิกาุงภีกูนางสมิติวนังปุรีมาทีสร้างละตาลาทัวทากีเนนาะวีลุนฮะโปปาชีเมนาวีลูปาโควีโลอุตตาลังทีสร้างจัตตาโลเตมหาราชาสมาตาจาตุโลทิสรา ทานทารามะนาอัทสุวานีกาวิลาวเทวาเตสังมายาพิโนทาสาอาคูปัญจานิกาสัธามายาภูเวนทูเวเทนทูวิตาจาวิตาโตสหาจันทานโนกามาราเสโทจากิน,นูมันทูนิมันทูจาปานาโทโอ ามันโยจาเทวสุโตาจามตาตติจิตาเซโนาจากันธโปนาโลราชาชาโนสะโพอ,อาภูปัญจสีโพใจวางติมปาลุสุรุติยาวันจาาเอตังันเยจาราชาโนคันธภาสหาลาสุภีโมทนานมานาอาภิกามุทิคูนางสมิติวนานังอาทาภู นาภาานาคาเวสซาลาสาหาัตาัญจากากัมพาลาสาตาลาอาคูปายาคาสาหายาติพียามุนาทตาลาทาจาอาคูนาคายัส,สีนโนเอลาวันโนมาหานาโคโซปาคาสมติวนานังเย นาคาลาเชสหาสหาลันติธิพาทิชาปากีวิสทธาจักคูเวหาญยาาตาวะนามาจักปตาจิตลาสูปันนาอิติเตสังนามอาพันยันตาทานาคาลาชานามะสีสูปันนาตโตเขมามากาสีพุโทโสันหิวะาจาริอุปะหายันตานาคาสุปันนาสละนังมากังสูพุทังทิตาวาลีสา ภาเททาสมุทังอสุลาชิตาภาตโลวาสาวาเซเตอิที่มันโตยะสาสีโนกาลากาชามาหาพิสมาอสุลา,า,าธานวีทัสาเวปจิตติสุตติจาปหาหราโทนามุจิสาหาสาตันจา,าลีปุตานังสะเพเวโลจานามกาไสานหิตาวาภรลิ้นเซนังลาหุพันธะมุป,ปาธามุนสามโยธานี ปานทาเตวิกิุงนังสมิติวนางอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวายโยตานาฮัมมุกวลุนาวลุนาเทวาโซมูจายาสาสสาสหะเมตากรุณาการิกาอภูเทวายะสาสีโนทาเซเตทาสาทากายาสเพนานันตาวนีโนอีที่มันโตชิติมันโตวันน้าวันโตยาสาสีโนมูถ้ามามาอาภิกามมูภิกุนางสมิติวนาเวนภูจเทวาสาฮาลีจอาสัมมาจ ทูเวียมาจันทาสุปานิสาเทวาจันทามากูบุลากิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยามากูบุลากิตาน้าขัดตาฮิบุลากิตวาอาคูมันท่าพาลาหกาวสุนาวาสาวโศโทสักโก ปาคาปุรินทะโททาเซเต,เตทัสซาทากายาสาเพนานันตาวันิีโนอีที่มันโตชิติมันโตว,วันหน้าวันโตยะสาสีโนโมท่ามะมาอาพิกามุพิกุงนางสมิติมนังอาทาปูสาหาปูเทวาชาลามาขีสีค่าเรียวะลาลิ ชากาจาโรชาจาุม,มาปูพานิภาสีโนวารนาสหธรรมาจาอาจตาจาอาเนชากาสุเลยาลูกีลาอาคูอาคูวาสาวะนีสีโนทาเซตเทัาทากายาสาเพนานันจาวัน,นีโนอีที่มันโตชิติมันโตว,วันหน้าวันโตยะส,สีโนโมทามามาอาพิกามูพิภูนางสมิติวานาง สมานามาหาสมนา,ามานุสะมานุสุตามาขีธาปะทุสิกาาคูอาคูมนโนปะทูสิกาอาฐาคูอาลายโยเทวาเวยจารลองหีตาวาศีโนปาระคามาห้าปารลค,คาอาคูทเทวยายาสสีโนทาเสตทาซาทากายาสพีนานันตะวาน,นีโนอิทิมโตชื่อติมันโตว,วันหน้าวันโตยสาสสีโนโมท่ามามาอาิกรรมพี่กูนางสมิติวนาน สโสกากาลุมาหาลุนาอาคูเวคาณาซาสาหาโอทาตาไคห้าปามโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทามันตาหาลาคขาชามิสากายาจากยาสีนโนนาทายาคาอาคาปาชุนโนโยทิสะอาิิวาสติ เทเสตทัสธากายาสภีนานันตะวันีโนอิทิมันโตสิติมันโตวันนาวันโตยะสัสสีโนโมทามามาภิกามุงพิคุงนางสมิติวันนงเคมิยาตุสตายามาาธากจ迦ยาสสีโนลามพิตากาลามเสทาโสตินามาจาอาสาวานิมานาลตีโนอาภูอาทาภูปาลณิมิตาเซเสตทสสทา กายาสาเพนานาตาวันิโนีที่มันโตชิติมันโตว,วันหน้าวันโตยัสสีโนโมทัามามาอภิการมุที่คูนงสมิติมนานังสาเทเตเทวาก,กานิกายาสาเพน,นานตาวาันิโนนามันว่าเยนะอาคันชุงเยจันเยสัติสาสาหะปวุทธาชาติมาคิลัง โอภาตินะมานาสาวังท่าเคโมคาตาลังนาคางจันทาวังอาสิตาติตังสุภาพมาปรามาโตจาปุตตาอิที่มันโตสาหาสานังคุมาโลติโซจาโ,โ,โซปาคาสมิติวนังสาหาสาัสัพรมวโรกานังมาหาักควมทิติทาติอุปป,ปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยะสาวีโซทาเสทาอิสลาอาคูปันเจกาวา สาวติโนเตสันจามาชโตอาทาฮาลิโตปาลิวาลิโตเตจสาสาสเพอาพินกันเตสิ้นเทเทเวสาพัมมะเกมาลาเซนาอภิกามีปาสาก,กันห้าสามาทียังเททาคันหาทางพันธาทาัลาเคนาพันธามาุโวสา มันตาปริวาเลธามาโวมูจิทาโคจีนังอิติทาลามาฮาเซโนกันฮาเซนังอเปสายิปานินาตาลามาหันจาสาลาังกตวานาะเพราวังยาทาบอภูสะภูเมโคทับนายันโตสาวิชุกโกตถาโซปัจจุทา,ทา,าวติสพภูโทอาสายังวาเซตา จาสัพพังอภิญญาญาวาวากิตวานาจ่าภูมาต่าโตอามันติติยาสัทธาสาวะเกสระเนรเตเมลาอีนาอาพีกันตาเตวิสานาธาอาพีขโวเตจาอาตาปามากาลุงฟุตวาพุทธาสัสาสันางวีตาลาเกหิปะกามเนสังโลเลปิสายุงสับเพวิชี ตาสังขามาภะยาติตายัสสิงโมทพันติสาหภูเตห i สาวกาเตชนะสุตตาติ